วิธีการจองที่พักใน agoda ให้คุ้มกดไปที่ shop back แล้วก็กดไปที่ agoda ตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะได้เงินคืนผ่าน shop back เนาะเราก็กดเปิดได้เลยเราก็กดเปิดไปที่ agoda ของเรานะคะ แล้วเราก็ไปที่ซื้อออนไลน์ตรงนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะลิงก์เข้าไปสู่ในหน้าของ agoda โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปที่ agoda อย่างเดียวนะคะ เราต้องเข้าผ่าน shop back ก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ยก็กดจองโรงแรมตามปกติที่เราจองทั่วไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดจองห้องที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เราก็กดในขั้นตอนสุดท้ายได้เลย เป็นการชำระเงินเนาะว่าเราเนี่ยจะเลือกชำระเงินตัดผ่านบัตร หรือว่าจ่ายผ่านห้องอะไรก็ได้นะคะ นี่เราก็กดเป็นตัดผ่านบัตรเครดิตของเรานะคะ และจากนั้นเนี่ยเราก็กดจองเลยตรงนี้เนาะ เมื่อกดจองเลยแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยจะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลของเราเนาะเพื่อเราทำการยืนยันโดยการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตของเรานะคะ จากนั้นมันก็บอกว่าดำเนินการชำระเงิน ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นมาในหน้านี้เนาะ หน้าของการบอกว่าการจองได้สำเร็จแล้วนะคะ เราก็กดกลับไปในหน้า Shopback ของเรานะคะ เพื่อทำการไปดูว่าเราได้รับเงินคืนแล้วหรือยังนะคะ เราก็มาดูตรงนี้เลยเขาก็จะบอกว่าเงินคืนตรงนี้เนาะซึ่งจะได้รับคืนเมื่อเราเช็คอินที่พักเนาะแล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนให้คืนมาใน Shopback ของเราเนาะก็เป็นวิธีการจองที่พักโดยผ่าน Shopback นะคะแล้วค่อยเข้า agoda อีกทีนึง ซึ่งเป็นการทำให้เราได้รับเงินคืนด้วยนะคะ ลองไปทำตามกันดูได้เลย